สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของอินทผลัมมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยในช่วงที่จัดทำคลิปนี้นะครับ ก็มีผลไม้ซึ่งเป็นอินทผลัมเนี่ยออกสู่ตลาดนะครับ คุณผู้ชมลองมาดูกันนะครับว่าอินทผลัมเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับ อินทผลัมเนี่ยนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรเขาได้เผยแพร่สาระความรู้นะครับว่า ประโยชน์เนี่ยนะครับก็คือมีใยอาหารสูงช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายและป้องกันท้องผูกด้วยนะครับ และก็ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด มีสารไฟโตฮอร์โมนมีประสิทธิภาพช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยบำรุงน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอดและมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทราบถึงคุณประโยชน์ของอินทผลัมกันแล้วนะครับก็ลองไปซื้อมารับประทานนะครับเป็นการช่วยอุดหนุนเกษตรกรคนไทยด้วยนะครับแล้วก็อินทผลัมสดๆเนี่ยก็หวานกรอบอร่อยนะครับลองไปซื้อรับประทานกันนะครับ